สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครับ มีอะไรให้ลุงรับใช้หรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะ พอดีว่าหนูเดินผ่านมาได้กลิ่นหอมๆก็เลยอดใจไม่ไหว อยากจะมาขอลองชิมอาหารฝีมือคุณลุงนะคะ คุณลุงจะว่าอะไรไหมคะ
ได้สิหนู ชิมได้
ขอบคุณค่ะ งั้นหนูขอลองชิมเลยนะคะ
เชิญนะครับ นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ หืม อร่อยมากเลยค่ะคุณลุง ใช้สูตรอะไรคะเนี่ย
อ๋อ น้ำหมักที่ลุงใช้อ่ะเป็นสูตรพิเศษที่สืบทอดกันมานานแล้วล่ะหนู
หืม แบบนี้เองเหรอคะ ถึงว่ารสชาติอาหารมีเอกลักษณ์มากเลยค่ะ
นี่ลุง ทำอะไรกินเหม็นเข้าไปถึงในโรงแรม
เออ คุณจุ๋มคือ ผมกำลังทำสเต็กสูตรพิเศษอยู่นะครับ ลองชิมดูหน่อยไหมครับ
สูตรพิเศษน้ำปลาร้าของแกน่ะเหรอหือฉันไม่เอาด้วยหรอก คิดว่ามีคนชมว่าอร่อยจะผสมอะไรมั่วๆให้ลูกค้ากินก็ได้เหรอ หือสกปรกเอาไปทิ้งเลยนะ ถ้าลูกค้ากินแล้วเกิดท้องเสียขึ้นมาจะทำยังไงฮะ
ไม่ต้องห่วงนะครับคุณจุ๋ม สเต็กเนี่ยผมเพิ่งทำมาใหม่ๆยังร้อนๆอยู่เลยครับรับรองว่าสะอาดและปลอดภัยแน่นอนครับ
เหรอ ถ้าเกิดเรื่องขึ้นมาแกจะรับผิดชอบไหวไหม แต่ดูดูแล้วเนี่ย สภาพพ่อครัวหัวป่าอย่างแก คงไม่มีปัญญารับผิดชอบแน่ๆสุดท้าย แกก็เตรียมตัวโดนไล่ออกได้เลย <laughs> ตอนนี้ตำแหน่งเชฟทางโรงแรมเขายังไม่เปิดหรอก ถ้าจะเปิดรับอีกทีก็ต้องรอให้คนเก่าออกก่อน แต่ติดที่มันดันฝีมือดีซะด้วยสิ
ลุงชัดครับ ท่านประธานฝากมาแจ้งว่าให้ทำอาหารไปนำเสนอให้กับลูกค้าที่จะมาเข้าพักโรงแรมเราครับ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมจะรีบจัดการให้เลยครับ
แค่นี้ก่อนนะ
ขอบคุณครับ ฝากจัดการด้วยนะครับ
ครับ
ดีนะที่ฉันเป็นคนฉลาด กินปลาสามมื้อหลังอาหาร <laughs> เสร็จฉันละ
เอ๊ะเป็นลืมไว้ไหนเนี่ย ขี้ลืมจริงๆเลยเรา
ใส่ไปเลยจุกจุก รับรองอูมามิ
คุณลุงคะ
อ้าวมีอะไรเหรอหนู
คือว่า
นี่เธอ จะเข้ามาขัดทำไม รีบๆเอาขึ้นไปให้ลูกค้าได้แล้วรอนานเดี๋ยวเขาก็โมโหหรอก
ครับครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ทำไมคุณจะต้องรีบร้อนให้คุณลุงเขาเอาขึ้นไปให้ลูกค้าด้วยล่ะคะ
เอาก็ลูกค้ารออยู่จะให้รอนานได้ยังไงเธอนี่ก็ถามแปลกๆ
กลัวลูกค้าเขารอนาน หรือว่าคุณรออะไรอยู่กันแน่คะ
เธอพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
คุณทำอะไรไว้คุณก็น่าจะรู้ดีอยู่แก่ใจนะคะ
ทำอะไร ฉันจำได้ว่าฉันไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น
หรอคะ งั้นถ้าคุณบริสุทธิ์ใจจริง ก็ช่วยชิมอาหารนี้ให้ฉันดูหน่อยสิคะ
ทำไมฉันต้องชิมด้วย แล้วนี่มันก็อาหารของลูกค้า แล้วฉันไปชิมได้ยังไง
งั้นก็แสดงว่าคุณไม่ได้บริสุทธิ์ใจจริงๆหรอกค่ะ
นี่มันจะมากไปแล้วนะ เธอเป็นใครถึงกล้ามายืนต่อล้อต่อเถียงกับฉัน ฉันจะใช้สิทธิ์ผู้จัดการไปหาว่าเธอทำงานตำแหน่งอะไร แล้วก็ไล่เธอออกซะ
มีอะไรหรือเปล่าครับคุณจุ๋มเสียงดังกันมากเลย
ก็ยายเด็กนี่นะสิคะมาขวางทางไม่ให้เอาอาหารไปเสิร์ฟให้ลูกค้า
คุณหนูจะเข้ามาทำไมไม่บอกผมก่อนล่ะครับผมจะได้บอกคุณท่าน
ถ้าฉันบอกก่อน ก็คงไม่ได้เห็นท่าแท้ของพนักงานโรงแรมคุณพ่อนะสิคะ
คุณพ่อ นี่อย่าบอกนะว่าเธอคือ ลูกสาวของท่านประธาน
ใช่ค่ะ ตกใจมากเหรอคะที่รู้ความจริง ตอนแรกฉันก็กะว่าจะแค่เข้ามาเยี่ยมชมโรงแรมเฉยๆ แต่ก็ไม่คิดเลยว่าจะได้เห็นพนักงานโรงแรมคุณพ่อมีนิสัยแบบนี้
คุณหนูพูดเรื่องอะไรเหรอคะฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ฉันเห็นหมดแล้วค่ะที่คุณแอบเอาเกลือใส่ไปในอาหาร คุณคงหวังอยากจะให้คุณลุงเขาโดนไล่ออกใช่ไหมล่ะคะ ที่คุณเคยบอกว่าอาหารมันสกปรก ฉันว่าไม่ใช่หรอกค่ะ แต่เป็นจิตใจคุณเองต่างหาก ที่สกปรก
นี่คุณจุ๋ม คุณทำกับผมถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ฉันขอโทษ ฉันขอโทษนะคะคุณหนู อย่าให้เรื่องนี้ไปถึงหูท่านประธานเลยนะคะฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
คุณบาสคะ ฉันฝากเรียนอะไรคุณพ่อสักอย่างได้ไหมคะ
ได้สิครับ เรื่องอะไรเหรอครับ
ไม่น่าเลยฉัน จากหงส์กลายมาเป็นเป็ดไล่ทุ่ง จัดของหั่นผักงกๆไปทั้งวัน แต่ก็ดีกว่าตกงานละฉัน
พี่ออย
เฮ้ย นี่แกแต่งตัวอะไรมาเนี่ย ไม่มีชุดที่ดีกว่านี้แล้วเหรอ
นั่นสิคะพี่ออย หนูไม่เคยเห็นใครแต่งตัวเชยขนาดนี้มาก่อนเลย
หนูขอโทษนะคะพี่ออย
เออ ช่างมันเถอะ แล้วแกโทรเรียกให้ฉันออกมามีธุระอะไร
คือว่าช่วงนี้หนูตกงานที่นี่พอจะมีงานให้หนูทำบ้างไหมคะ
ไม่มี เต็มหมดแล้ว เหลือแต่ตำแหน่งแม่บ้าน
จริงเหรอคะพี่ออย งั้นพี่ออยช่วยคุยกับหัวหน้าให้หนูหน่อยได้ไหมคะ งานอะไรหนูก็ทำได้หมด
ว่าแต่ แกมีสัก500ไหมอะ เดี๋ยวฉันจะลองไปคุยกับหัวหน้าให้ พอดีมันมีค่าดำเนินการนิดหน่อย
เออ มีค่ะมี
ค่ะ ยังไงทางบริษัทเราต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ ทางเราจะรีบดำเนินการแก้ไขให้เร็วที่สุดค่ะ ค่ะ ลูกค้าเขาไม่พอใจกับแบบที่เราส่งไปล่าสุด แล้วเขาก็ตำหนิมาด้วย ว่าสั่งแก้ไขไปหลายรอบแล้ว แต่ก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย
แต่ออยก็แก้เท่าที่จะทำได้แล้วนะคะบอส แล้วออยก็คิดว่าแบบนี้มัน perfect แล้วอะค่ะ
ใช่ค่ะ หนูก็เห็นพี่ออยเขาทำเต็มที่แล้วนะคะ
นี่คือเต็มที่ของเธอแล้วเหรอออย ถ้านี่เรียกว่าเต็มที่แล้ว ฉันไปจ้างคนอื่นซะอย่างดีกว่า
บอสเขาก็พูดแรงเหมือนกันนะคะ ดูไม่ไว้หน้าพี่ออยเลย
เอ๊ะ ทำไมคนเขียนแบบเขาเขียนไว้แบบนี้ล่ะ ตามหลักแล้วมันต้องเขียนแบบนี้นี่ เอ๊ะ ทำไงดีนะ อ๋อ ต้องเพิ่มตรงนี้ เรียบร้อย
นี่เธอทำอะไรอ่ะ
หนูขอโทษค่ะบอส
นี่เธอเป็นคนเขียนแบบนี้เองเหรอ
ใช่ค่ะ
Perfect นี่เธอรู้วิธีเขียนแบบนี้ได้ยังไง ฉันแก้อยู่ตั้งนาน
จริงๆ แล้วหนูเรียนจบด้านออกแบบมานะคะ
เรื่องมากจริงๆ อยากได้แบบไหนก็มาทำเองสิ คิดว่ามันง่ายมากมั้ง
นั่นสิคะ สั่งงานก็ยาก ใครจะไปทำได้
ไม่มีใครเก่งเท่าคุณแล้วค่ะ
บอส
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ฉันจะมาแจ้งว่าเรื่องแบบอะเธอไม่ต้องแก้แล้วนะ
อ้าว ทำไมล่ะคะบอส
ก็ตอนนี้ ฉันมีคนมาช่วยแล้วนะสิ
ใครเหรอคะ
นี่ไง คนที่ฉันจะให้มาช่วยแก้งานนี้
แต่งานนี้เป็นงานของลูกค้า VIP บอสจะยอมให้ยายแม่บ้านนี่เป็นคนทำจริงๆเหรอคะ
นั่นน่ะสิคะ ถ้าเกิดลูกค้ารู้ขึ้นมาต้องไม่พอใจแน่ๆ ใช่ไหมคะพี่ออย
ไม่เป็นไร ยังไงวาเขาก็เป็นพนักงานในบริษัทเรา ถ้ามีปัญหา เดี๋ยวฉันจัดการเอง
ค่ะ
ไป
ค่ะ
ฝนว่ามันต้องคิดสมน้ำหน้าพี่ออยอยู่แน่เลยค่ะ
ยายวา
โอ๊ย นี่มันเรื่องอะไรคะพี่ออย
ก็แกแย่งงานฉัน ได้รับคำชม ฉันเป็นคนฝากงานให้แก แล้วแกจะมาทำให้ฉันตกงานงั้นเหรอ
วาไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนะคะพี่ออย วาก็แค่พยายามทำงานออกมาให้ดีที่สุด ก็เท่านั้นเองค่ะ
อย่าไปเชื่อมันนะคะพี่ออย แกคิดว่าพี่ออยเขาจะโง่ เชื่อคำพูดแกงั้นเหรอ
แกอย่าลืมนะ ว่าฉันมีบุญคุณกับแกแค่ไหน ถ้าแกไม่อยากมีปัญหากับฉัน แกก็ลาออกไปซะเถอะ
ถ้าการที่วาลาออก มันจะทดแทนบุญคุณของพี่ออยได้ งั้น เดี๋ยววาลาออกก็ได้ค่ะ
ก็ดี แล้วอย่าลืมทำตามที่พูดกันละกัน หลบไปสิ
ว่า
บอส
ฉันจะบอกอะไรให้นะ เรื่องบุญคุณมันก็ส่วนหนึ่งแต่ที่เธอได้รับคำชมจากงานนี้ มันเป็นเพราะความสามารถของเธอ ไม่เกี่ยวกับออยเพราะฉะนั้นอย่าให้เรื่องบุญคุณมาปิดกั้นความสามารถของเธอเลยนะ
ค่ะ หนูจะตั้งใจทำงานให้สุดความสามารถเลยค่ะ
บอสเรียกพวกเรามามีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
หรือว่าบอสจะมีงานอะไรให้เราทำคะพี่ออย
ที่ฉันเรียกพวกเธอมา ฉันไม่ได้จะให้งานอะไรหรอก แต่ฉัน จะไล่พวกเธอสองคนออก
ไล่ออก บอสไล่พวกเราออกเรื่องอะไรคะ
ก็เรื่องที่พวกเธอ เอางานของบริษัทเราไปขายยังไงล่ะ มีอะไรจะแก้ตัวอีกไหม
ใหญ่ว่า แกใช่ไหมที่เป็นคนเอาเรื่องนี้ไปฟ้องบอส
นี่แกโกรธพี่ออยถึงขั้นต้องใส่ร้ายกันขนาดนี้เลยเหรอ
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับวาหรอก พวกเธอสองคนทำตัวของพวกเธอเองต่างหาก ฉันคงจะจ้างพวกเธอสองคนต่อไปไม่ได้แล้ว เชิญ
เป็นพวกแกนั่นแหละยายฝน
เอ้าจะมาโทษหนูได้ไงคะ พี่ออยนั่นแหละค่ะเป็นคนต้นคิด
ก็แกนั่นแหละคอยเป่าหูฉัน
พี่ออยนั่นแหละค่ะ
ไม่ต้องมาโทษฉันเลยโดนไล่ออกทั้งคู่นั่นแหละ
โอ๊ย
พูดมาก
ตอนนี้ตำแหน่งหัวหน้างานว่างแล้ว ฉันจะเลื่อนให้เธอรับตำแหน่งนี้แทนแล้วกันนะ
ขอบคุณนะคะบอสที่ให้โอกาสหนู
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน